เพื่อนเนี่ยที่เอ็มเกมเรานะคะไป subscribe and follow me ครับเป็น my video enjoy ครับ วันนี้จะมาเล่นเก็บแต้มเพื่อรถคันใหม่นะครับ เราจะเล่น100แต้มนะครับวันนี้ไม่ก็150แต้มนะครับ มาดูกันครับ ก็ประมาณ20 25 นาทีนะครับ เพราะว่าต้องเก็บแต้มเพราะพรุ่งนี้ผมจะไม่อยู่บ้านครับ Today I'm gonna play new event for a new car. Let's see ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ quest ก็หน้าตาเหมือนเดิม คือนะครับตอนกลางวันผมไม่อยากเล่นนะครับ และผมก็เลยต้องมาเล่นตอนนี้แทน เพราะความที่ไม่ได้อยากเล่นนะครับ <laughs> ก็เลยต้องมารับกรรมไปนะครับ ก็เลยต้องมาเล่นตอนนี้เนาะ แต่ก็อัดมันไม่ใช่กรรมของผมนะครับ เวลาอัดคลิปแต่ว่าผมต้องมาเล่นตอนนี้แทน ถ้าเกิดผมพลาดผมจบเลยนะครับ quest นี้ เพราะมันน่าจะมีแค่ครั้งเดียว นั่นแหละครับ เงียว ปิ้ว นั่นแหละครับ เท่เสียวบอกว่าได้รถคันใหม่เก่งมากครับ ผมยังไม่ได้เลย ผมกำลังเก็บแต้มอยู่ คนนั้น โอ้โห คนนั้นไปไวจ้า เอ็มใส่สมุนไพร น้ำมันหมดแน่เลยว่าแล้ว นะครับ แล้วก็ ฮานาอะไรสักอย่างถามว่าทำอย่างไรได้รถต้องเล่นเก็บแต้มทำ quest นะครับ ให้ได้400แต้มนะครับ ผมก็กำลังทำอยู่นะ เพื่อที่ให้ได้ quest นะ ไม่ใช่พูดผิด เพื่อที่จะได้รถคันใหม่ครับ โอ้โหจีสหน้าความสักขนาดนั้น คนอื่นเขาเล่นกันเก่งมากเลยครับ ผมกากมาก อาจจะไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับ เพราะต้องไปบ้านยายที่สุโขทัย ไม่มี อินเทอร์เน็ตครับ ก็คือต้องขอพ่อเล่นนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ได้ไป แต่ก็น่าจะได้คุยกับยายนะครับ น่าจะไม่ค่อยได้ไปเล่น พ่อผมไม่ได้เติมเน็ตไว้ให้ ครับ คิมมัชโรมิ เดินทางพรุ่งนี้นะครับ ตอน1 ทุ่มไม่ใช่แล้ว7 โมง ตื่นมาผมต้อง ดื่มด่ำกับกาแฟทุยไม่ใช่กาแฟ ดื่มด่ำกับน้ำนะเพราะผมต้องไปอาบน้ำ ก็คือ ช่างน่าเบื่อ เหมือนได้ไปเรียนเลยครับพรุ่งนี้ พอไปบ้านยายผมนึกถึงการที่เราได้ไปเรียนครับ อ๋อฮะ ได้4 แต้มไม่คุ้มเลย ด่านนี้ผมเคยทำแต้มได้ติดอันดับ10ผมจำได้แม่นมาก โอมาสุนาเปตูเป็น ไม่ใช่แบบนี้ โอ้ย คือมันต้องกดแล้วมันก็ต้องลงไปข้างล่างครับผมจำได้ อ๋อซูโอ้ยอะไรเนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้นะครับเพราะแทนที่พอเริ่มปุ๊บมันจะไปให้เลยไงมันกลับต้องทำอันนี้ก่อน คีโอโฮบรบราบรา โอ้ yes ไอตัวนาไปตูเป็น โอ้โห ชอบเลยครับเมื่อกี้ ถึงกับหัวร้อนเลย มันไม่กดนะครับเมื่อกี้มือผมไม่ได้เป็นไร โอ้ ไอซูโนปตูเป็น เนี่ยปกติมันไม่ใช่แบบนี้ ชีส เอาใหม่ ปกติผมก็ใช้อุปกรณ์นี้นะครับ ผมสงสัยผมต้องใช้อุปกรณ์เหมือนคนนั้นแน่เลย ทุกคนสวยซอย ทูเลนซูนซอย Can you สมัยมือทูโฟและซับไว้จำ14และซับนะครับ Like no ocean can no ocean e e โอ้โหดูนี่ดิมันผ่านไปได้แบบโคตรชิล Holy God โอ้โห ดู ผมที่พยายามทำเหมือนเมื่อกี้ คนอื่นทำไมมันชิลจังเลย อย่างชอบ เนี่ยพอผ่านแล้วมันก็ไม่ลอมแตะลงพื้นนะมันไปแตะ โอ้เหลือรอบสุดท้ายแล้วด่านโปรดผมด่านโปรดผมนะครับ โอ้โห อยากจะกระทืบเจ้าของเกมนะครับเกมอยากให้เจ้าของเกมเปลี่ยนระบบนี้นะครับว่ามันให้ออกตัวเลยเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยเกมกระจอก เกมกระจอกนะครับ คือ เอ้ย ดูโฆษณาด่วน
สำหรับใครที่อยากเข้าไปฟังแต่รู้สึกว่าเสียงไม่เก่ง
Shut up
เราก็ขอ
FU Dictionary เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายไม่ต้องโปรโมทฮัลโหลได้ยินไหมไม่ต้องโปรโมทฮัลโหลเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายไม่ต้องพูดมากครับฮัลโหลฮัลโหลไม่ต้องพูดมากตุ้ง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  subscribe me to 4หรือ sub ไว้ดาม1 400 sub นะครับกดติดตามให้ถึง400 sub นะครับกดติดตามบวกกดติดตามนะครับ ไม่น่าไปพูดแทรกเขาเลยครับมันมีปุ่มปิดเสียง อู้ จีส ใกล้200แล้ว เพชรจะหมดแล้ว เพชรหมดโคตรไว เล่นได้แต้มนิดเดียวเพชรหมดไวมาก คือผมไม่มี VIP แล้วไงผมก็เลยต้องดูโฆษณาเพื่อรับแต้มเอานะครับ ชีวิต ผมต้อง 1,000 ซับก่อนนะครับผมถึงจะได้เติมอีกรอบหนึ่งมออ่างงอมั้ง ถ้าเกิดมีรายได้นะครับ ต้องหารครึ่งกับพ่อนะครับไม่ก็ให้พ่อหมดเลยนะครับเพราะพ่อเป็นคนตัดคลิปทั้งหมด <laughs> ผมอัดเพื่อความสนุกนะครับ ไม่ได้อัด พ่อผมบอกว่าเขา พ่อผม แต่ถ้าเกิดผมอัดแค่เพื่อความสนุกผมแค่อยากลองเป็นยูทูบเบอร์นะครับแต่ผมก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมีคนมาติดตามจริงๆอ่ะ ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีคนมาติดตามจริงๆตอนแรกผมก็แค่ทำเล่นๆพ่อผมก็เลยบอกให้ฝึกพูดอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยเองอัดอยู่ โอ้โห ติดไอ้ตรงนี้ทุกรอบเลย จีส ผมไม่ค่อยชอบเกม ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้สักเท่าไหร่ในการที่มันต้องไปกดไอ้นี่แล้วมันก็ต้องไปอย่างรวดเร็วนะครับผมเกลียดมาก ว่าทุนนะไปถูแปนๆเนี่ยแล้วพอผ่านแล้วมันก็จะพลาดอย่างนี้นะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะ โอเคนะครับ ใครมันไลน์ไปเนี่ย เนี่ยคือมันไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ผมก็ผ่านแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละที่เหลือผมก็กลายเป็นไก่ เนี่ยไอ้ด่านนี้นะครับที่ผมผ่านไม่ผ่านในตรงนี้นะครับ มันก็ไอ้นี่ผมก็กดไอ้อันนั้นได้แต่พอไอ้ด่านที่ผมทำเก่งผมก็กดไอ้อันนั้นไม่ได้ดีดี perfect แบบต้องให้ A บวก เนี่ยคือมันยังไงมันก็เด้งไม่ได้ โหได้7แต้มเอาจริงดิมันเล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอ อุ๊ ทำไม มาครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับเพราะอัดคลิปยาวอยู่ เนี่ยทำไมเขามี skin What the heck What the heck ไอพวกมี skin นี่มันคืออะไรเนี่ย Let's go. 200 แต้มนะครับ เนาะ เออ ชิลมิ Go, go. Scam the boy, scam the boy, scam the boy. ต่อก็ได้ เคยทำได้สูตรหนึ่งครับ น่าจะอันนี้เก็บนะครับผมจำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะไอ้สูตรนี้ใช้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ผมต้องลงแบบเหมือนคนนั้นนะครับแบบว่าป๊อกแล้วก็ไปแล้ว เกม จอ ผมถึงไม่ค่อยชอบเล่นเกมนี้นะครับก็เพราะอย่างนี้ ทำเป็นร้อยรอบแล้วผมก็ยังทำไม่ได้นะครับอีกสิ่งเนี้ย ทำรอบเดียวนะครับดูได้ที่ได้สองโคตรเปลืองเพชร เปลืองเพชรแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ I was sleeping come on the I I'm a sleeping. เนี่ยมันกดแล้วมันไม่ได้ครับคุณผู้ชม โอ้ได้สักทีโอ้ เกมกระโปงมากเลยครับเกมนี้ครับอย่าไปเล่นครับทุย หัวร้อนได้นะครับไอเกมมันซื่อๆนะครับแต่ก็ทำให้ผมหัวร้อนได้ เนี่ยมันไม่ไปเห็นไหมชมเกมมัน โคตรเดือดครับเนี่ยมันเป็นอะไรเกมมันต้องการสมองไหมเกมเนี่ย โหกว่าจะได้นะครับผมกดแพ้มัน 5-6 รอบบ้าเด็กชาย เกมดีสีธัญญา พูดแหละ ไอ้ตืด เนี่ยมันติดอะไรอีจระเข้นั้นเอามาวางไว้ทำไมถามจริง จระเข้เอาวางไว้ทำไมมันเกะกะ ไป อีกตาหนึ่งครับ จะได้200นะครับแต่ผมก็ดันเดือดนะครับ ไอ้ดีลองลองด้วยดีดีลอง แต่จระเข้วางไว้เพื่อ เปิดวางไว้กวนนะครับ กล่องอีเปก น่าจะเล่นตานี้ไม่ตาสุดท้ายนะ โอ้ เกม นี่ ผมเคยเล่นอยู่ครับผมใช้อุปกรณ์นี้ Let's go. Me. What the heck is me? เร็วกว่าได้ไงนี่ พุบ Let's go. ขอที่หนึ่งเถอะผมอยากได้นะ ไม่ได้ตั้ง10 แต้มเนี่ย ฮะ ของผมมันไม่ไปอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้โห ดูเกมมันไม่ออกนะครับมันไม่ออก Let's go. ตนารัตนา ว่ายังไง โอ้ ที่สี่นะ โอ้ เงียว What the heck Alex ทำให้ผมเห็นไอเดียบันเจิดของเขานะครับ ว่าคุณนั้นใจเกเร โอเคเพื่อนๆอันนี้ไปละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอให้ติดตามช่องกระเพจนะครับโอเค goodbye ขอบคุณที่ดูช่องกระเพจนะครับ โอเคบ๊ายบาย ไป สมัยปืนทูโฟร์ซับก่อน314เลยซับนะครับ